นี่ เออมันบ่มน้ำ เรียบร้อยเห็นป่ะโอ้ย ภูมิเจอในตัวเองซะเหลือเกินท่ามกลางบรรยากาศอัน โหมเย็น ติดกับน้ำนั่นนี่นะอ๋ออันนี้ก็จะเป็นแวบที่ อยู่เฮิรนค่อยจะเอาน้ำเป็นองค์ประกอบเป็นโซนใหญ่ นี่ ออกจากศาลามาก็จะเป็นนี่สายโหยบด อย่างรถมาฮอดแล้วบาดนี้ โอ้ย เต็มกระบะเลย ไป โอ้ เอาละ กิ้งเอา
ห้า ห้าบอก
มันไปเจอวะ อย่าได้
ตรงนี้ถ่ายๆก็ได้
โอ้ย <laughs>
จะน่าจะเทพนะ
อืม วันนี้ไม่ได้เทป
เอามือก็มือ
หมดแล้ววันนี้ก็มือ มาซื้อน้ำนี่
เด้ ผูกทางมันมา
ปั๊มขึ้นมาปะ
เออ วนไปวนมา
เดี๋ยวมันไหลขึ้นมาเอง
บ้าแหกกดนิวตันครับ ขอบเจอขอบเจอกูเขาเองด้วยนี่ หอดทางมันก็เลี้ยวซ้ายออกไป ย่อ วางวางวาง
กินหามาเลย
อย่างเม็กซิกมีเห็นจังอ่านเลย มันอยู่เสื้อวะ อ่า เบิ่งดอกยางดู ดอกยางเกิดมาลุย มันมีค่าจะถ่ายคลิปเขาเอาไปเธอเดียวห้าตีนเลยถูกไหม โมโม อ่า
อ่าดอกไม้
เฮ้ยตัง <laughs> มีลม เฮ้ย เนียนเนียนเนียน เฮ้ย
ป้าเบิ่งตีน เกือบเพลงแอว
ย้ายไว้เสียก่อน หมดทั้งห้าอัน มื้ออื่นจังสานต่อมื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนเพราะว่า มันมืดแล้ว นี่ มื้ออื่นจะเอาดินเฮาแล้วก็ จัดการ เรื่องฝุ่นมัน ผักที่สิปลูกกะ มันน้อยเดียวเนาะสี่ห้าอย่างไม่ได้ ไม่ได้ลงหลายไปเลยเพราะว่าเราไม่ได้ปลูกขาย ปลูกเพลง กินซื่อๆนะ เฮ้ยนี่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 คอยจะให้ทุกคนเบิ่งก่อนจะปิดคลิปนี้ ใน คลองน้ำไหลมานี่นี่ นี่ คอยมีดอกไม้ดอกไม้งามๆดอกไม้ป่าได้ดอกไม้ก็นะ เฮ้ยยังแจ่มเลย จักดอกเอิ้นดอกพุ่นเลยไม่รู้อันนี้นะ แต่มัน มันงามได้ เป็นตาหนังลินขนาดนะเดบอนนั่นนะ บรรยากาศมันอย่างแจ่มเลย สบายดี people มื้อนี้ คอยกสิสานต่อ ศาลาฮับลมของคอยเฮอมันแล้วเนาะเพราะว่าหากก็ได้ไม้มาเที่ยวนี้ ไม้อะจะไม่ได้ตัดเลย ต่อแล้วจังตัดบาดเดียวเบื้องนี้ก็มีตัดเบื้องนี้ก็มีตัด คอยสิตีตะปูแล้วหมดก่อนแล้วก็ จังลากเส้นลากเส้นสุดไปนี้ทางนี้ก็ ลากเส้นสุดไปนี้จังเอาจากสปีดตัดงั้น ให้มันจบบาดเดียวนะเอ็ดแบบมักง่ายอะ หนาโพดเตี้ยนี่หนาโพด รัก อืมอืมอืมเอออันนี้ก็ได้ หกอ่ะไม้มันหนา อืม ไม้แข็งเว้ย ล่มแห้งๆมันนี่นะ ด้วยความที่ไม้กระดีบ หากันเลยมาใหม่ๆแน่ บ่มันแห้งแห้งเต็กแข็งไหมพี่บ้านนี่นะ อือฮึ อือฮึอืออืออือฮึอือฮึอืออืออือ อ้าว ไม้ส้นตีนนะนี่ ก็แข่งตายแท้ แข่งตายกระดักกระดอแท้ มาแข่งแต่ดับแต่ไหวกระดอไม้อันนี้ ก็คืองุดงิดเวลาเตาะไม้แนวนี้แท้ ฮะ เปิดแล้ว
ยันไฟดับนะ ไวไฟก็มีหึ่น
ใช่ไหม ไฟนั้นไม่รู้
ไฟอันนี้จะมันไม่ได้ หูดับตับไม้ อืม ไปแน่มาก่อนไปแน่มาก่อน เออได้เลิก ธรรมดาโกบอันนั้นเลยนี่เน้นเส้นเบล ตีก่อน บกเสา เออ เออ
ย่อขึ้นย่อลงหั่นกะ
อย่ามานั่นนะ อย่ามันเตะอ่ะ มีคือมึงเอาได้แล้วมึงอันนั้นคันมันปิดอยู่ใช่ไหมเลยละเตะ เพราะมันกำลังไปมันจะหยุดนะนะ จับพวกซ้ายได้
ได้เอ้ยเอาครั้งนี้แล้วไปชื่อ ใช่ ไม่เป็นคือเลย
เออ เราจะเก็บเอา ฟาดโหเสา <laughs> อย่ามัน
คือว่าเอาลงหน่อยนึงพี่น้อง
เออ มันเซล มากูตัด
เชล
<laughs> นี่เอาเอาอยู่มีเชิงได้
เออนิ้วมันไม่เชิงว่ะ
มีแท้คุ้มเอา คอยคุ้มเอา
แล้วเราเอาเอาเก็บมันก็ได้ ยันมีไม้เป๊ะหลบจับเลย
มึงถนัดซ้ายแค่นี้มึงแนมเห็นเส้น
เดี๋ยวค่อยเก็บแล้ว
จังว่าตัดคือหินค่อยกั้นเจอปิดๆอยู่ อย่ามันเกิดไฟ <laughs> ว้าย ไว้เต็มเลย
พอดีเอาไว้ออยไฟ
ฮะ
พอดีเอาไว้ออยไฟ
เออ
นี่ซ้ำตัวนี้
ป้า อันนี้ข่อยสักเอ็ดน้ำใหม่นะ ตายแหละ เปิ้นขนาดเลยแห่งมีเยอะอาบน้ำมือแรงนะ จำเป็นอันนี้นะ ตายแล้ว เปิดน้ำดีกว่า เรียบร้อยแบบนี้นะ สำเร็จเรียบร้อยสวยงาม บ่อนหนังเย็น อยู่นี่อ่ะ ยังเราเอาดอกโบมาปูเนาะ ดอกโบเคอร์นี่ อันนะป่าอันนี้ไอ้หนุ่มมาบุญธาตุมาเสพเด้หนุ่มผู้ไทยสิมาเสพอยู่นี่ ไอ้หนุ่มมาบุญธาตุแหละสิซื้อลูกป่ามาแล้วก็ปล่อยเลย ตันอันนี้แล้วก็ปล่อยป่า ทวีเนี่ยจะปล่อยป่าสวยงาม สร้างปลาคาร์ฟมาเศร้าโต มาขังไว้อยู่เฮิรนได้ประมาณสี่ห้ามือละ คอยยังไม่ทันได้ไลเวแล้วคอยยังไม่ทันขึ้นมาเมืองว่าง และ มือสุดท้ายที่สิขึ้นมาเมืองว่างนะ หลานค่อยแหละเอาหัวอาหารไปเก๋อไปโกนมัน ตัวเริ่มมีกลิ่นแล้วกันหลานค่อยก็จับมาขึ้นมาแล้วก็เอาหัวอาหารยัดเข้าป่า <laughs> บันปานฮอดมือเยอะมาเมืองว่างแล้วป่าตายหมดเลยเหลือป่าเจ็ดโต อีเจ็ดโตมันก็เลี้ยงไว้ข้าวนื้อก็ตายดับหมดเลยโอ้ยเสียดายปลาคาร์ฟซื้อมาปลาเพลง เรียบร้อยเห็นว่าโอ้ย ภูมิเจอในตัวเองซะเหลือเกิน นี่ เฮ้ย ยามบ่ายๆมาแล้วก็อยู่นี่ก็ นั่งกินตำ นั่ง เฮ็ดหันเฮ็ดนี่พออยู่นี่มัน ตอนเทงแหละมันบดเฮินบังแดดพอดีเลยนะ โอ้ลมบดวูดอยู่นี่ตายละ เวอีกอย่างหนึ่งมื้อนี้ก็คือเอาดินเฮาหั่น เอาดินเฮาเต็มตีรถหั่น เพื่อสิปุผัก วางวางไว้ได้ละ มีแต่ตักดินมาแล้วก็หนดินเฮามื้อแลงเนี่ยนะ เอาอาศัยตอนมันมื้อมันอากาศบดๆนั่นนี่แหละมันจังมีฮ้อนเด้ กันแม่นมื้อเลอแดดมันฮ้อนมื้อนี้นะ เบิ่งท้องฟ้ากะ มันมีแดดมันพอดีครึมๆนะแหละ ก็เลยสิใช้ในมื้อที่มันครึมๆมื้อนี้นี่เฮ็ดเวเอาอันนี้เฮาหั่นอ๋อโตเห็นก็ได้ ปาดผู้ แบะไหมมื้อเช้านี่ไหมอันเอามาเฮ็ดอันศาลาหั่นแหละ ปีนไหมละไหมขูดกรึบเชื่อว้าย
ข้าง อันนี้คือข้างน้ำลึก เป็นน้ำมันกอก
อ๋อ เอ้ย หนักตายก็ได้ อืม เต็ม หาก็ได้ตีนเดียวโอ้มีไว้พักก่อนเสียงตู้ก็สีดังในดอกสงนี่ผู้สไลเดอร์นั่นเขากำลังกลางสถานที่เต็มสถานที่สิเฮ็ดบุญนมัสการพระธาตุนางลาวปีสองพันยี่สิบห้านี่นี่เออมันบ่มน้ำต่างล้างตีรถเลยโอ้มื้อนี้สิได้พ่อซ้ำนี้ก่อนทุกคนเลยหาวัยรุ่นมาเพื่อเขาฮับจ็อบเอาดินเฮาหันแล้วเราก็จะไปปรับเอาแล้วก็เซอร์ฝุ่นเอาการปุเซอร์ตีรถอันนี้แหละมันควบคุมเรื่องการเซอร์ฝุ่นง่ายควบคุมวัชพืชที่เนาะจากผักเฮาน่ะง่ายพวกหญ้าพวกพืชที่มันจะเกินขึ้นมาในอันนั้นเราสามารถดูแลง่ายพอกันไว้ซ้ำนี้ก่อนเพราะว่าค่อยก็ต้องเฮ็ดเวแล้วฮับจ็อบอันน่ะของธนาคาร แอล ดี บี มาเพิ่นเฮ็ดงานอีเวนต์อย่างหนึ่งในขมวนอยู่แขวงขมวนคอยเฮ็ดวิดีโอโปรโมทงานมื้อนี้พักการออกให้งานไว้ซ้ำนี้ก่อนฮอดสงไปรับจ้างต่อเนาะว้าตกเมื่อยมีไว้ท่ามกลางบรรยากาศอันโหมเย็นติดกับน้ำนั่นนี่นะอ๋ออันนี้ก็จะเป็นแวบที่อยู่เพิ่นค่อยจะเอาน้ำเป็นองค์ประกอบเป็นโซนใหญ่นี่ออกจากศาลามาก็จะเป็นนี่สายโหยบ่อนโปรดของค่อยฮึบอืมแล้วก็ปิ๊มีแต่น้ำ <laughs> ครึ่งหนึ่งของพื้นที่ของเฮิรนนี่แม่นเต็มไปด้วยน้ำ